หนึ่งวิชามารที่คนระดับ Top เท่านั้นใช้นะคะ ที่หลาย ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ แค่รู้หนึ่งเทคนิคนี้นะคะ ใช้ได้ผลทุกด้านค่ะ ประหยัดเวลาแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ ใช้ได้ทุกด้านตลอดชีวิตด้วยค่ะ นั่นก็คือการเปลี่ยน Being นะคะ เปลี่ยนตัวตนภายในก่อน คือเปลี่ยนคำนิยามเกี่ยวกับตัวเองก่อน ต้องบอกตัวเองก่อนว่าฉันเป็นนะคะคำแบบคำอัศจรรย์ก็คือคำว่า I am ฉันเป็น ถ้าเราบอกว่าตัวเองเป็นนักขายขั้นเทพเป็น top sales นะคะ วิธีการต่างๆนะคะ วิธีคิดต่างๆ ก็จะเป็นแบบนั้นโดยอัตโนมัติเลย เราพยายามหาวิธีการที่ลัดและเจ๋งกว่าทุกๆคนค่ะ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ผลนะคะ ก็คือมัวแต่หาวิธีการนะคะ มัวแต่เปลี่ยนภายนอกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นศึกษาสเปคนะคะ หรือว่าแบบหาวิธีการล้ำๆค่ะ แต่ว่าลืมเปลี่ยนตัวตนภายในลืมเปลี่ยน Being ของตัวเองค่ะ มันก็เลยไม่ค่อยได้ผลนะคะ แค่เรารู้เทคนิคนี้นะคะ ก็ปลดล็อกและประสบความสำเร็จแบบประหยัดเวลาแบบก้าวกระโดดอย่างแน่นอนค่ะ อย่างเช่นการลดน้ำหนักนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เราอ้วนอยู่ เราอยากจะเป็นคนหุ่นดีนะคะ เราต้องเปลี่ยนคำนิยามภายในกับตัวเองก่อนว่าฉันเป็นนะคะ ฉันเป็นคนหุ่นดีนะคะ แล้วการออกกำลังกาย การกินอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมันจะก็จะมาเองแบบอัตโนมัติเลยค่ะ คือแต่ก่อนจูนยังไม่รู้เทคนิคนี้จูนก็พยายามอาไปซื้อยาลดน้ำหนัก ซื้อคอร์สซื้อฟิตเนสเนาะ แต่ว่ามันก็ลดได้แค่ชั่วคราวเดือนสองเดือนแล้วก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่พอรู้เทคนิคนี้นะคะ ก็แบบเป็นคนที่หุ่นดีตลอดเลยค่ะ โดยที่แบบไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องออกแรงเยอะด้วย แล้วก็เป็นระบบอัตโนมัติของเราเองด้วยค่ะ คีย์สำคัญเลยนะคะ เราต้องเปลี่ยนก่อนที่จะเป็นนะคะ คือเราต้องเปลี่ยนภาพในหัวของตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนคนนั้นแล้ว แล้วระบบอัตโนมัติ แล้วก็แบบรูปแบบวิธีคิด วิธีพูด วิธีทำต่างๆ ของเราจะเป็นคนคนนั้นโดยอัตโนมัติเลยค่ะ